ออกอากาศเนี่ยเราก็จะมาเห็นว่าโอ้โห เราไม่น่าไปเดินผ่านไฟตรงนั้นเลยว่ะมันจะเห็นชัดมากอะไรเงี้ยครับสวัสดีครับผมปิ๊งอดิสรณ์ ตรีสิริเกษมนะครับเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ครับ จริงๆผมเริ่มบางมาเป็นสิบปีแล้วครับแต่ว่าเหมือนเพิ่งจะชัดมันก็เป็นไปตามอายุของเราด้วยอะไรเงี้ยครับตั้งแต่เด็กมาผมก็จะเห็นว่าพ่อของผมเนี่ยคือล้านเลยฮะซึ่งตั้งแต่เด็กเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเราโตขึ้นเราก็น่าจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับโดยอาชีพการงานของผมเนี่ยนอกจากเป็นผู้กำกับภาพยนตร์แล้วตอนที่เราแสดงพอมันออกอากาศเนี่ยเราก็จะมาเห็นว่าโอ้โหเราไม่น่าไปเดินผ่านไฟตรงนั้นเลยว่ะอะไรเงี้ยมันมันมันจะเห็นชัดมากอะไรเงี้ยครับอยากที่จะแบบดูแลให้มันมากกว่าที่จะปล่อยตามยถากรรมอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วผมมีพี่ชายคนหนึ่งซึ่งเคยเข้ามารักษาที่นี่อยู่แล้วได้ยินชื่อเราก็ไปดูตามโซเชียลมีเดียของทางคลินิกเออมันดูดีนะมันมาตรฐานสูง refer ของคนที่เรารู้จักที่เคยมาทำที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆพี่ๆในวงการบันเทิงอะไรเราก็คิดว่าน่าจะดีสำหรับคนที่มีปัญหาลักษณะคล้ายๆกับผมก็คือว่าศีรษะบางผมร่วงผมบางทางพันธุกรรมหรือว่าศีรษะเถิกหรือตีนผมเถิกตั้งแต่กำเนิดโดยที่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของอายุอาจจะเป็นอายุน้อยหรือก็ตามเนี่ยลองเข้ามาปรึกษาที่คลินิก MaxHair ดูนะครับปรึกษาฟรีนะครับลองตัดสินใจดูก่อนนะครับ MaxHair ครับลาดพร้าวแปดเก้า